สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธรรมศักดิ์ รุจิระยรรยง คณบดีวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ใจกลางตึกวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็จะนำทุกท่านมาพบกับ อี พี ของวิศวกรรมเทคโนโลยีระบบรางนะครับ เป็นเครื่องของ Six Degree of Freedom นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า มีอะไรกันบ้างครับ ตามผมมานะครับ ครับวันนี้กลับมาที่ภาควิชาวิศวกรรมระบบรางนะครับกำลังเล่นใหญ่เลยครับ วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์นินนะครับ อาจารย์พลชนะคงนนท์อาจารย์สวัสดีครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
เครื่องนี้คือเครื่องอะไรครับอาจารย์
อันนี้คือเครื่องอ่า Six DOF นะครับ ชื่อเต็มๆของมันก็คือ หก Degree of Freedom ครับ
ครับผมคือผมว่าหลายท่านอยากรู้ว่า Six DOF หรือ Six Degree of Freedom เนี่ยมันคืออะไรหกในเลขหกเนี่ยมันคืออะไรครับ
ครับ หก ในที่นี้ก็คือมาจากว่า หก แกน
หกแกน
นะครับหก แกนในที่นี้คือจำนวนขาของมันนะคือมี
จำนวนขาครับ
หกแกน ส่วน Degree of Freedom ก็คือการเคลื่อนที่แบบแกนอิสระนะครับ
ครับ
ซึ่งมันก็สามารถเคลื่อนที่ได้ หก ทิศทางการเคลื่อนที่นะครับ
ครับ
ก็จะมี อ่า sway แล้วก็ pitch roll cirque
ครับ
นะครับ heave อ่า แล้วก็ yaw ครับ
อย่างนี้ไหมครับอาจารย์ผมถ้าเกิดสมมติว่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเรามีหกแกนเนี่ยนะครับเรามีแกน x แกน y แกน z นะ
ครับ
มันสามารถเคลื่อนที่ไปทาง x ไปทาง y ไปทาง z ก็คือซ้ายขวาขึ้นลงนะครับแล้วอีกข้างก็คือหมุนหมุนนะหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังหมุนรอบตัวอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่ ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
อันนี้คือ six degree of freedom ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อย่างนี้นะจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับไม่ต้องมีศัพท์เทคนิคเยอะนะครับทีนี้เครื่องนี้เนี่ยมันต่อยอดจากเครื่องที่แล้วตัวเล็กใช่ไหมครับ
ครับ อ่า เครื่องที่แล้วจะเป็นสาม
three D อ่า
DOF
ครับ
ครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นหก DOF ก็คือ
ครับ
มันก็จะต่อยอดขึ้นมานะครับ อ่า ทิศทางการเคลื่อนที่ก็จะเยอะขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ไว้สำหรับต่อยอดประยุกต์ในเรื่องของการ simulate นะครับ
ครับ
ใน อ่า พวกการขับเครื่องบินนะครับ แล้วก็การจำลองการขับรถ
ครับ
รวมกระทั่งในระบบรางเองที่เรากำลังจะพัฒนาก็คือจำลองการเคลื่อนที่ของโบกี้รถไฟ
ครับ ครับ
นะครับ
ง่ายๆก็คือว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้สมจริงสมจังมากขึ้นนะครับมีความอิสระด้วยมีความใกล้เคียงความเป็นจริงมากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับมันทำยากไหมครับอาจารย์ครับ
ทำยากไหมทำยากครับมันก็มีจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
mechanic เป็นหลักเลย
ไม่ใช่ ครับ
นะครับ แล้วก็ระบบ control
ครับ
รองลงมานะครับ ส่วนเรื่องดีไซน์อะไรนี้เราก็ต้องปรับเปลี่ยนหน้างานกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราทำการทดสอบครับ
ครับ อันนี้นี่คือเป็นโครงงานของภาควิชาวิศวกรรมระบบรางนะครับ
ใช่ครับผม
ตัวนี้เนี่ยมันต้องใช้ความรู้หรือว่าทักษะทางด้านวิชาอะไรบ้างครับที่จะสามารถทำตัวนี้ได้
โอ้ ผมพูดเลยว่าตัวนี้นะครับใช้ทักษะหรือวิชาเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
ถ้าผมจะสรุปง่ายๆกันหนึ่งก็คือต้องมีเรื่องของในความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องกล
เครื่องกลครับ
เครื่องกลนะครับ แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของไฟฟ้า
ไฟฟ้า
นะครับ คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
นะครับ สาม สาม สามศาสตร์เนี่ยครับจะต้องจะต้องนำมารวมกันนะครับแล้วก็
ครับ นำมารวมกัน นะครับ
ออกมาเป็นเครื่องนี้ครับ
ครับ นั่นแสดงว่าภาควิชาวิศวกรรมระบบรางนี่คือเป็นการบูรณาการนะครับ
บูรณาการใช่ครับ
ความรู้ทางด้านหลาย ๆ ศาสตร์เข้ามาด้วยกัน
ใช่ครับผม
นะครับ ถ้าหมดจากตัวนี้แล้วจะต่อยอดเป็นตัวไหนได้อีกไหมครับ
ก็จริงๆแล้วนะครับ หก DOF เนี่ยมัน motion platform เนี่ยมันก็คล้ายคลึงกับ
ครับ ครับ
แขนกล เพราะว่าแขนกลเองก็จะ หก แกนเหมือนกัน
ครับ
มันก็คือสามารถต่อไปเป็นแขนกลได้ จริงๆเราต้องใช้คำว่าเรานำความรู้จากแขนกลเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับตัวนี้
ครับ
มากกว่าครับ
มันเหมือนกับว่าถ้าเรามีพื้นฐาน
อ่า
ที่ดีพอสมควรเราสามารถ
ครับ
apply ประยุกต์ใช้กับ
apply ไปใช้ใช่ครับ
งานอื่นๆได้
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวกลับมาที่น้องๆนะครับน้องโบ๊ทใช่ไหมครับ
ครับ
สวัสดีครับน้องโบ๊ทครับน้องโบ๊ทครับ ตัวน้องโบ๊ทเนี่ยมีบทบาทยังไงด้วยมีหน้าที่อะไรในทีมงานนี้ครับ
เอ่อส่วนตัวผมนะครับผมทำในเรื่องของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ในการวางระบบตู้
ครับ
control ครับผม
ครับ ในทีมงานเนี่ยประกอบด้วยกันสักกี่ทีมกี่คนได้ครับ
เอ่อมีสี่คนครับแบ่งเป็นสองทีมคือทีมหนึ่งทำเรื่อง mechanic
ครับ
เรื่องระบบทั่วไปแล้วก็ส่วนตัวผมก็คืออีกทีมหนึ่ง
ครับ ครับ
ทำในเรื่องของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ครับระบบการสื่อสารกับ พี ซี
อืมก็คือแบ่งงานกันทำนะครับทีนี้ในการทำงานนี่มันพอเราแบ่งงานกันทำแล้วนี่มันมีความยุ่งยากไหมในการประสานงานในการทำให้มันเมื่อเอามารวมกันเนี่ยมันยุ่งยากไหม
ใช่ครับ ก็มียุ่งยากอยู่บ้างครับในการประสานงานเรื่อง
ครับ
การวาง mechanic
ครับ
กับ พวกฮาร์ดแวร์ครับผม
ครับ
จะต้องวางให้
พอดีกัน
ใช่ครับ
ครับนั่นหมายว่าการทำงานมันก็ต้อง มีการวางแผนที่ดี
ใช่ครับ
นะครับเมื่อวางแผนแล้วทุกคนไปทำนะครับหลังจากนั้นก็มารวมกันนะครับนั่นหมายว่าการทำงานเป็นทีมนี่มีความสำคัญไหม
มีความสำคัญมากครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าอย่าง mechanic เราไม่ได้การวางระบบของฮาร์ดแวร์ก็จะใช้การไม่ได้ครับ
ครับ ครับก็คือเมื่อวางแผนแล้วทุกคนไปทำงานทุกคนก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของตัวเองนะครับให้ตรงตามแผนให้ตรงตามแบบนะครับหลังจากนั้นเรามาประกอบ
ใช่ครับ
ทีนี้ในเรื่องระหว่างเรียนเนี่ย ชื่อวิศวกรรมระบบรางเนี่ยตอนนี้นะคืองานมันกว้าง ส่วนตัวน้องโบ๊ทคิดว่ามันเรียนยากไหมหรือว่ามัน มันมีข้อจำกัดอะไรไหมในการเรียน
เออสำหรับผมนะครับผมว่า เรียนเนื้อหาค่อนข้างแน่นแต่ว่าผม ส่วนตัวผมผมว่าไม่ยากครับเพราะว่ามีท่านอาจารย์ให้ปรึกษาอยู่ตลอดเวลาซึ่งไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามอาจารย์ได้เสมอครับ
ครับ ครับ ก็คือ เนื้อหาเนี่ยก็ยากอยู่นะแต่ว่าเชื่อว่าการดูแลการเอาใจใส่นะครับของอาจารย์นะครับที่ที่สามารถที่จะช่วยเหลือนักศึกษาได้ตลอดเวลาเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับในความสำเร็จในในการก็เรียกสำเร็จการศึกษาได้นะครับครับวันนี้ก็เป็นส่วนของงาน
ใช่ครับ
Six Dof นะครับหรือว่าตัวเจ้า Simulator ตัวใหญ่นะครับก็สามารถใช้ ความรู้นะครับในพื้นฐานศาสตร์สาขาด้านต่างๆนะครับนำมาประยุกต์ใช้แล้วก็ซึ่งจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับน้องๆนักศึกษานะที่เรียนในสาขาวิศวกรรมระบบรางนะครับเมื่อจบไปแล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้งานในการทำงานจริงได้นะครับวันนี้รายการศักดิ์แต่ว่าจะคุยนะครับก็ขอจบ อี พี นี้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับหรือว่าผมจะนำไปพบกับเรื่องอะไรนะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์นิน
สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ